สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับวันนี้เราจะพาทุกคนนะครับมาทัวร์ด่านเก่าๆกันนะครับที่แต่ก่อนมันมีคนเล่นเยอะมากเลยครับแต่ปัจจุบันนี่คือแบบคนเล่นน้อยมากครับแทบจะไม่เจอเลยนะ โอเคด่านแรกที่ผมจะพาทุกคนมาทัวร์ก็เป็นด่านนี้ครับ คาบสมุทรสยองนะครับด่านนี้เลยนะครับไป ผมจะบอกจุดที่คนนิยมเล่นในสมัยก่อนด้วยนะครับมามาดูนะครับ คือทำคลิปนี้มาเพราะว่ามีคนเรียกร้องขอเข้ามานะครับบอกว่า เฮ้ยพี่พาทัวร์ด่านคนเหล็กหน่อยน้องพาทัวร์ด่านคนเหล็กหน่อยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจัดให้นะครับ โดยจุดแรกครับที่คนนิยมเล่นกันในสมัยก่อนก็จะเป็นตรงนี้นะอุ้ยเชี่ยแม่งเชี่ยบอสแม่งทุบผมเกือบตาย แม่งตีผมเกือบตายนะตรงนี้เลยนะครับจุดแรกที่คนนิยมเล่นในสมัยก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนทัวร์ map ด้วยเอ้าเชี่ยชิบหายโดนล็อก โอ้โห แล้วมันต้องฆ่าตัวตายแล้วเกิดใหม่นะครับถ้าโดนล็อกเนี่ยอย่ามาล็อกกู้อย่ามาล็อกกู้ตัวใครตัวมันเว้ย นะครับ โอเคโดยด่านโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่เลยนะครับ นึง แต่ตอนนี้มันเป็นบอทนะครับพวกนี้ไม่ใช่คนนะเป็นบอทครับ ที่มันล็อกขยันล็อกชิบหายนะครับแล้วก็ตรงนี้จุดที่สองครับฮึบโอเค เนี่ยตรงนี้มันจะดีมากเลยนะ มัมมี่มันจะขึ้นมายากครับยกเว้นถ้ามันปีนมาตรงเนี้ยนะเสียดายทุกคนผมพาทุกคนขึ้นชั้นสองไม่ได้อะไม่งั้นเราแบบได้ไปสบายๆได้ดูวิวข้างบนละนะครับ ตอนนี้แบบอยู่ได้แค่ชั้นหนึ่งอะทุกคน มันขึ้นมาทำไมวะ ตายตายหมดตายหมด โอเคนะครับ คือแต่ก่อนนี่ถ้าผมจำไม่ผิดนี่คือแบบมีแต่คนอยากได้เป็นตัวล็อกนะ ตัวล็อกกับไอ้บอสใหญ่เนี่ยนะครับ ไอ้บอสรถถังอะทุกคนเออตัวนั้นแหละนะครับมีคนอยากเป็นนะไก่ตัวล็อกอะแต่ผมชอบตัวล็อกมากกว่านะแม่งมันเกรียนกว่าทุกคนแม่งล็อกได้ไอ้เหี้ย น่าสบายเลยอะ ล็อกให้เพื่อนแล้วเพื่อนตบอะ โดยบรรยากาศรอบ map ก็จะเป็นประมาณนี้ครับมืดๆครึมๆนะครับ ไม่รู้มันปรับให้สว่างขึ้นยังนะแต่ส่วนตัวคิดว่ามันยังมืดอยู่ดีนะครับเออ ขึ้นชั้นสองไงวะขึ้นไม่ได้อะ บันไดนี้ขึ้นได้ปะบันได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  เฮ้ยขึ้นได้ปะ ขึ้นไม่ได้หรอ โอเคมันขึ้นไม่ได้นะครับทุกคนเออก็ประมาณนี้สำหรับด่านแรกเนาะ แป๊บแป๊บแป๊บ มึงไปก่อนเลยไอ้ที่ตัวล็อก โรงพยาบาลบ้านะครับไปลุย ด่านนี้ก็เป็นหนึ่งด่านนะครับที่ฮิตอะนะครับหมดคนเล็กแต่ก่อนไม่ฮิตทุกแทบทุกด่านอะนะครับ เฮ้ยพาเดินทัวร์ครับทุกคนไป นี่ครับเอ้าเฮียโดนล็อกเลยนะครับ โอ้โห ยังไม่ทันได้ตั้งบอมเลยอะ เอาไปก่อนเลย นะครับประมาณนี้นะด่านแม่งมืดมากทุกคน โดยมัมมี่ที่มันจะปล่อยมามันจะปล่อยมาจากชั้นสองนะครับไอ้ข้างบนไอ้ข้างบนตรงนี้ไม่ใช่ดิ มันมีทางขึ้นชั้นสองอยู่ปะวะไม่มีไม่มีแหละนะครับ แต่รู้สึกว่ามัมมี่มันจะมาจากข้างบนอะ เดี๋ยวพาเดินรอบแมปกันครับไป ปึ้ม ปึ้ม เออมันเหมือนโรงพยาบาลจริงนะเนี่ยนะครับ เนี่ยเตียงอันนี้เป็นเตียงนะ อย่าขวางเฮ้ยจะพาทัวร์ map เฮ้ย เฮ้ยบรรยากาศมันโคตรน่ากลัวเลยนะครับมีตัวตามมาปะเนี่ยไม่มีนะ โอเคครับนี่หาประมาณนี้นะ อันนี้เป็นห้องขังเหรอวะ ห้องอะไรก็ไม่รู้นะครับ อ๋อนี่ไงมันมาจากข้างบนนี้ทุกคน เมื่อกี้ทุกคนเห็นมันโดดลงมาปะ นะครับ โอ้ตายเลยนะครับ โอเคด่านนี้ก็เป็นด่านที่สองครับที่ฮิตนะในสมัยก่อนนะ คนเล่นเยอะครับคนเล่นเยอะปัจจุบันนี้คือไม่มีคนเล่นแล้วนะครับด่านที่สามนี้จะไม่ใช่ด่านยิงมัมมี่นะครับจะเป็นด่าน อ่า เอ ไอ ธรรมดาเลยแหละนะครับ ก็คือด่านนี้ครับ บ้านพักฮาริโหดนะฮะ จำได้เลยครับว่าตอนนี้มันเข้ามาใหม่ๆนี่คนเล่นเต็มเต็มเต็มเซิร์ฟอะทุกคน นะครับช่วงนั้นอะ มาด่านนี้ด่านนี้ โอเคครับ นี่เลยไม่รู้ว่าทุกคนจำบรรยากาศเก่าๆได้อยู่หรือเปล่านะครับ ด่านก็จะเป็นประมาณนี้นะโคตรสวยนะครับในแต่ก่อนเนี่ยกราฟิกของเกม XSHOT เนี่ย นะครับดูน้ำพุดิ น้ำพุน้ำตกก่อนน้ำตกไอ้เรียกน้ำพุเฉยเลย นะครับ เออก็จะเป็นประมาณนี้ครับบรรยากาศในด่านเนาะ เฮ้ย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  ชึบ เสพให้เต็มที่นะครับคนที่แบบเป็นผู้เล่นเก่าๆแล้วชอบแบบอยากดูบรรยากาศเก่าๆนะครับ ไม่สารานี้ไปไม่ได้เหรอวะ มันเป็นทางเดินไปได้เนี่ยจริงๆแต่มันไม่ไปไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวกด เอฟ สิบเอ็ด ก่อนนะครับเออให้มัน เขาเรียกว่าอะไรวะสบายตานะครับ นี่เลย อันนี้จะเป็นคฤหาสน์เก่าครับสวยวะ นะครับประมาณนี้นะครับโอ้โหแม่งดูแล้วคิดถึงเลยนะครับ <laughs> ต่อไปด่านต่อไปเลยแล้วกันนะครับ ด่านต่อไปก็จะเป็นด่านอ่าด่านต่อไปก็จะเป็นด่านนี้ครับผมมันชื่อด่านว่าอะไรวะ เวทีล้อมอะไรเนี่ยสักอย่างหนึ่งอะเวทีล้อมประลองอะไรสักอย่างเวทีประลองคุณลุ้นเลยสักอย่างเลยนะครับแต่เนี้ยแต่ว่ามันจะนิยมในโหมดโหมดยิง sniper นะครับไม่ใช่โหมด เอ ไอ เนาะ แต่ว่าผมหาห้องเล่นไม่ได้ครับก็เลยมาถ่ายในโหมด เอ ไอ นะครับ เออแต่ก่อนหน้านี้ก็ฮิตเหมือนกันนะ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับเหมือนอยู่ท่ามกลางภูเขาอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ เห็นปะนี่ยังไม่มีบ้านตรงนู้นด้วย เราเอา sniper มาซูมให้ดูดีกว่านะครับ ไม่รู้ทุกคนเห็นเหมือนกันป่ะนะ เนี่ย ไม่มีบ้านด้วยทุกคนผมเพิ่งเห็น นะครับเออ ถ้าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งนะครับโดยรวมด่านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ snipe แม่งชอบวัดกันอันเนี้ยนะครับคนที่แม่นๆแม่งจะได้เปรียบนะครับ เออคนไกลๆก็อยู่ไม่ได้ครับในสมัยก่อนอะที่ยังไม่เทพทูนอะนะครับ เออนะครับ เดี๋ยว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  <laughs> มันคุ้นๆนะไอ้บ้านหลังเนี้ย เหมือนมาจากด่านเมื่อกี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอเคครับเราใส่งบน้อยฮะโมเดลเลยซ้ำกันนิดนึงนะฮะ <laughs> ไปครับทุกคนด่านต่อไปครับไปเรื่อยๆครับด่านนี้ครับ ด่านนี้เลยด่านนี้เลยนะครับจำได้เลยนะครับปลาหมูเนี่ย แต่ก่อนนี้ฮิตกระจุยกระจายครับเข้ามาแล้ว จะเป็นด่านปาระเบิดนะครับซึ่งตอนนี้มันเป็นด่านปลาอะไรก็ไม่รู้โควงโควิดอะไรก็ไม่รู้ครับ เปลี่ยน monster เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ครับตอนนี้เห็นปะเปลี่ยนเป็นตัวอะไรไม่รู้นะครับอยากให้มันเปลี่ยนแบบเก่ามากเลย นะครับแป๊บนึง อุ้ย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  โอเคเราจะคือแต่ก่อนเราจะเล่นกันตรงนี้ใช่ปะนะครับแล้วก็ปาไปอย่างงี้นะ เอออย่างเงี้ยใครมีมันนี่มีโค้กก็ได้เปรียบไปครับคือถ้าใครมีแก๊สน้ำตานี่คือปาสบายๆแก๊สน้ำตาแก๊สขาวอะแล้วก็แก๊สเขียวด้วยครับไอ้แก๊ส วี เอ็กซ์ อะ แต่ก่อนเนี่ยถ้าเราจะไม่ผิดตรงนี้มันสามารถโดดขึ้นได้ครับโดยที่เราไม่ต้องปีนตรงนี้นะเดี๋ยวโดดให้ดู ไหนวะ โอ้ยเฮียโดนหมูขวิดไอ้สัสเอ้ยตรงนี้ก็เป็นหนึ่งจุดยอดฮิตครับเนี่ยตรงเนี้ยเราจะแบบปาหมูตรงเนี้ยนะครับ อยากรู้ว่าตรงนี้มันโดดได้ปะวะ โอเคมันโดดได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่น่าจะโดดไม่ได้นะของวิ่งไม่ของวิ่งไม่มีขนาดเนี้ยนะครับเออ แต่ก่อนนี่น่าจะโดดไม่ถึงกับตรงนี้นะครับ ด่านต่อไปนี่ผมไม่รู้ว่ามันฮิตหรือเปล่านะครับในสมัยก่อนนะแต่ว่าคนก็เล่นเยอะเหมือนกันนะสำหรับด่านนี้นะปฏิบัติการล่าหัวแล้ววะเนี่ยด่านเนี้ยนะครับคนเล่นเยอะมากครับในสมัยก่อนวะเดี๋ยวพาทัวร์ครับโอ้แบบอันนี้เก่าๆเลยตั้งแต่ยุค ซี เอส โอ เลยปะด่านเนี้ย น่าใช่นะดูจากโปสเตอร์ครับ ยุค ซี เอส โอ เลยครับ เออ นะครับด่านเนี้ยบอกเลยโคตรเก่าแบบเก่ามากดึกดำบรรพ์อะ เนี่ยแต่ก่อน sniper ไม่ชอบวัดตรงนี้ผมจำได้แล้วนะครับเออใช่ถูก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  นี่เราอยู่ฝั่งน้ำเงินเนี่ยนุกเกิดฝั่งแดงนะครับเออแล้วก็ sniper ชอบวัดกันครับ ลงไปได้ป่าวะลงได้ลงได้ลงได้ตรงนี้ลงได้ครับ โอเค ไปเดี๋ยวจะขึ้นไปเกิดแดงให้ดูนะครับ จะยิงกูนะเว้ย โอเคเราจะลองวิ่งแบบปุ๊ดไปเลย หุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเออ เออ มาดิพลัง F เว้ยพลัง F เว้ย โอเคครับข้างบนก็จะเป็นประมาณนี้นะ เหมือนกันแหละนะครับ มีต้นไม้ต้นคริสต์มาสต้นอะไรเต็มเลย ครับประมาณนี้นะสำหรับด่านนี้ครับ ไปหมดก่อน เนี่ยก็สมัยตั้งแต่ยุคเกมเปิดเลยนะครับดูทรงแล้วอะพอโปสเตอร์มันเก่ามากนะครับ นี่ดูแต่ก่อนเขาแต่งตัวแบบนี้นะเนี่ยสมัยวัยรุ่นแบบยังโอมอะไอเกี่ยวเฮียอะไรกับยังโอมอะปืนนี้คือผมเห็นในเกมมาหลายรอบแล้วแต่ผมก็ยังไม่เคยเห็นกระบอกจริงสักทีนะครับเออ <laughs> เอามาโชว์เรื่องไงไอ้ปืนใส่จุกเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ยังไม่เคยเห็นนะที่ตัวนี้มันถืออยู่อะ อันนี้เคยเห็นแล้วครับอันนี้ เอ ดับเบิลยู พี อันนี้ปืนที่อะไรวะ เอฟ สองพัน ป่ะน่าใช่นะครับยังสำรวจได้หมดเลยมีท่อนี้ด้วยครับ อุ้ยในท่อนี้ก็คือร้านอะไรวะเนี่ย ออกไปไม่ได้นะครับตรงนี้ โอเค เอาเฮียทางตันลงมาตันเลยเนี่ยเนี่ยออกไปไม่ได้ด้วยนะครับโดดมาแล้วขึ้นไปไม่ได้ด้วยครับ ป้อมปราการนี่ผมคงไม่ต้องรีวิวนะเพราะปัจจุบันก็ยังนิยมอยู่นะครับอ่ามีด่านอะไรอีกป่าวะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งด่านครับที่ค่อนข้าง เก่าเหมือนกันนะ เออแต่ว่ารวมๆมันก็ไม่มีอะไรครับก็เป็นด่านปกติเดี๋ยวเข้าไปดูแล้วกันนะครับเออนี่ด่านก็เป็นประมาณนี้ครับ นี่เลยนะครับ เนี่ยก็เหมือนปกตินะครับ เห็นปะ นะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็มีอีกด่านหนึ่งอะด่านคู่หัวด่านเนี้ย นะที่ผมเล่นด่านนี้ผมต้องเล่นอีกด่านหนึ่งเว้ย ก็คือด่านนี้ นี่ต่อต้านเหตุการณ์ที่ เก้าจุดหนึ่งหก ไหนๆก็มาแล้วแม่งเหมาแม่งหมดเลยแล้วกันนะฮะ <laughs> คล้ายๆกับด่านเมื่อกี้เลยนะ แต่ตรงนี้ตรงกลางมันจะไปได้นะครับ โอเค รู้สึกว่าด่านนี้แต่ก่อนเขาจะเอามายิงโหมด bomb กันนะครับ ยิงโหมด deathmatch อะเนาะ คือใครที่มี bomb พวก bomb บั้งไฟพญานาค bomb อะไรอย่างงี้ก็แบบยิงได้เปรียบนะครับ เออ มี อาร์ พี จี ก็ยิงได้เปรียบแล้วนะครับ จริง อาร์ พี จี ธรรมดานะครับ <laughs> แค่สำหรับด่านนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ไปด่านต่อไปครับ เออ แล้วก็ทุกคนผมลืมด่านนี้ไม่ได้เลยนะครับ ด่านนี้คือแบบสมัยเกมบุกเบิกที่แท้ทรูเลยนะครับ ทุกคนจำด่านนี้ได้ไหม เออเนี่ยแต่ก่อนนะมันมีอยู่ในในต้นเกม ซี เอส โอ ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดอะนะครับ เนี่ยด่านเนี้ย ปราสาทหินเก่าๆอะนะครับ เนี่ยโอ้โหเฮียคิดถึงเลยวะ ไอหัวโต อุ้ย <laughs> มันหัวโตด้วยทุกคนผมยิงไม่ตายด้วย <laughs> นี่ตรงนี้เป็นน้ำเหรอ ลงไปได้ปะเอ้ยลงได้ลงได้ลงได้ครับ ไปครับทุกคน ไปครับ เฮ้ยไอ้ที่นี่มา เอาระเบิดเจดีไปแดก อ่า ยืนงงไปดิ โอเคครับ นี่น่าจะเป็นเกิดสักที่หนึ่งอะสัก เกิดน้ำเงินหรือเกิดแดงนี่แหละนะครับจำไม่ได้แล้วนะครับ เราวนกลับมาที่เดิมมาวันนี้ นะก็ประมาณนี้สำหรับด่านนี้นะครับ โอเคครับทุกคน ส่วนด่านนี้ก็จะเป็นด่านปลาหมูด่านที่สองนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันแบบดังหรือเปล่านะ แต่ว่าผมว่าเฉยๆนะ นะครับ หรือว่าอาจจะดังก็ได้นะครับ ผมอาจจะเล่นไม่ทันนะช่วงที่มันดังๆอะนะครับ ด่านเนี้ยนะครับ เออ เพราะส่วนใหญ่ที่ผมเห็นคนเล่นก็ด่านฟ้ากระหายเลือดอะด่านนั้นอะดัง แต่ว่าด่านเนี้ยรู้สึกว่าเฉยๆครับ โอเค นะครับ ด่านก็จะเป็นประมาณนี้คล้ายๆ ด่านป้อมปราการโบราณเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นเหมือนทรายๆอะไรเงี้ยนะครับ เออ โอเคครับ ด่านสุดท้ายที่ผมจะแถมให้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นด่านนี้นะครับสำหรับด่านโกดังรถไฟนะครับ โอเค นี่เลยด่านนี้เลยนะครับ อันนี้ผมเปิดตัวไก่มานะครับ เออ นะครับผม ด่านนี้ไม่มีในโหมด เอ ไอ นะครับ ต้องสร้างเล่นนะ นี่เลยครับ ด่านนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเคยเล่นกันนะ ผมก็เคยเล่นนะสมัยก่อนนี่โคตรฮิตเลย รู้สึกว่าในแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีบั๊กจุดหนึ่งครับ ก็คือบั๊กตรงนี้นะครับ มา ตรงนี้ปะ น่าใช่นะ เนี่ยนะครับ กดนั่งยองๆครับ มันจะเข้าไปในคอนเทนเนอร์ได้อะนะครับในสมัยก่อนน่ะ นะครับ เออ ตอนนี้เข้าไม่ได้ละนะครับ เนี่ย เข้าไม่ได้แล้วครับ ใช่ เออ น่าใช่แหละ ถ้าจำไม่ผิดอะนะครับ นั่งยองๆอะนะ มันจะเข้าไปในคอนเทนเนอร์ได้นะครับ นี่ด่านโดยรวมด่านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องอะไรวะ ไม่รู้จำไม่ได้นะครับ คือแบบมาพอพาเดินมา พอผมทำคลิปนี้แล้วผมโหน้ำตาจะไหลว่ะทุกคนแบบคิดถึงด่านเก่าๆมากนะครับโอ้โหแบบนี่ความทรงจำอะความทรงจำในวัยเด็ก ตอนนี้ก็เด็กอยู่นะครับ <laughs> แต่คือตอนนี้เด็กเด็กไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับเออประมาณนั้นนะครับ คือผมแม่งอยากให้ XSHOT กลับมาฮิตเหมือนแต่ก่อนนะเว้ยนะแต่ยากครับเพราะในสมัยนี้เกมโทรศัพท์มันเข้าถึงง่ายกว่านะครับเออ หมดยุคสมัยร้านเกมแล้วครับช่วงนี้โควิดด้วยไงนะครับเออประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้เนาะ โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะเพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นบรรยากาศเก่าๆได้อิ่มเลยนะครับคลิปนี้ผมรวมแบบบรรยากาศเก่าๆมาให้ดูกันนะครับก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมไลค์แชร์ subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับหรือถ้าใครมีเพื่อนเก่าๆเนี่ยก็สามารถแชร์คลิปนี้ไปให้ดูได้เลยนะครับบอกว่าเอ้ยมึงทันหรือเปล่าด่านพวกเนี้ยนะครับผมก็ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย